กระทรวงเกษตรชวนประชาชนบริโภคลำไยนะครับพร้อมกับเปิดพื้นที่ตลาดอตก.นำลำไยคุณภาพดีมาจำหน่ายในงานที่ใช้ชื่อว่าชวนบริโภคลำไยผลไม้ดีเมืองไทยภาคเหนือครับ คุณประยูร อินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่าปีนี้ปริมาณผลผลิตลำไยจะเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับประมาณ 1.4 ล้านตัน แบ่งออกเป็นในฤดู 690,000 กว่าตันและนอกฤดูประมาณ 700,000 กว่าตัน ทางนี้เพื่อเป็นการกระจายผลผลิตเพิ่มช่องทางการจำหน่ายลำไยคุณภาพให้กับเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนและสถาบันเกษตรกร กระทรวงเกษตรจึงนำโมเดลการกระจายผลผลิตลำไยในฤดูกาลมาเป็นกรอบแนวทางการดำเนินการด้านการตลาดสินค้าเกษตร โดยให้องค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรือว่าอตก.จัดพื้นที่จำหน่ายสินค้าลำไยขึ้นนะครับเปิดโอกาสให้กับเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนและสถาบันเกษตรกรนำผลผลิตลำไยคุณภาพมาจำหน่ายสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนท้องถิ่นรวมถึงยกระดับสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ซึ่งปัจจุบันครับในกลุ่มของเกษตรกรผู้ปลูกลำไยสามารถยกระดับสู่เกษตรกรโครงการสินค้าเกษตรมูลค่าสูงได้แล้วในพื้นที่ 4 จังหวัดก็คือเชียงใหม่เชียงรายน่านและลำพูนซึ่งก็นำผลผลิตมาจำหน่ายในครั้งนี้ด้วยนะครับ งานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 30 สิงหาคมนี้นะครับณตลาดอตก.กรุงเทพนอกจากนี้ก็จะมีการหมุนเวียนครับไปจัดจำหน่ายลำไยยังหน่วยงานอื่นๆอีกด้วยครับ